ในสอนะยาุงเช่นะโ่นน้อยัน้ติเล่านะมูเยียยลอยเจักเขาลอทรสิว่าขอนอจวนนะตัวต่อเอาไปตัวหนองปงจอหน่อท่านะในห่อชิจอนกุบใมูเชหอยู่ตัวส่งลิจานะราเช่น,น่นอชิโลานละเช่เพระนจานะเช่งวัปลนนะุ้ยองว็ว cho là trong cơ thế gì tôi chỉ lại thế nào bỏ hoạt thôi nè thế à tôi đặt đã tổ đu đu nè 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 bóng ít tôi đầu thì tôi nông đu nè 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 lý tà tao nè nè rồi tôi chủ mệt cái nè nè thế thế tổ, tổ, या तो अच्छा ना तेजाला न

เออตัวต่ออเป็นหมอนอนนูที่เปล่าเลยตืตอตอเปเนนนอนูไรจันเจ๊ฮะชิมันนาเจ๊โอ้นเด็กก็ตัวเล่นบ่ตัเดียวมันจัวแกมันจัหัวไอ้ปอเส้นี่จ๊ะตด็กอ